สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนอนอนะคะ วันนี้ก็อย่างที่น้องๆได้เห็นในปกคลิปข้างต้นนะคะว่าเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติการดำเนินการของเซตนะคะ ก็สำหรับน้องๆม .สี่ นะคะ ที่เข้ามาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ หรือว่าจะเป็นพี่ๆม .ห้า ม .หก นะคะ ที่ช่วงนี้กำลังเตรียมสอบ ที แกต ที แพท แล้วก็ A Level นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ประโยชน์ที่จะได้รับอย่างสูงสุดนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นการทำข้อสอบได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ได้รู้จักสมบัติการดำเนินการของเซตนะคะ ซึ่งการทำข้อสอบได้เร็วขึ้นนะคะ จะทำให้พวกเรานะคะ มีเวลาไปทำกับข้ออื่นที่อยู่ในข้อของ ที แกต ที แพท แล้วก็ A Level นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางสำหรับทุกคนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะ อย่างที่พี่ได้บอกเราในตอนแรกเนี่ยว่า วันนี้เราจะมาทำข้อสอบกันสักสองข้อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสมบัติของการดำเนินการของเซตนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำข้อสอบเนี่ย พี่ก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยนะคะ ได้มารู้จักกับสมบัติก่อนว่า เอ้ยหน้าตามันเป็นยังไงอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ <coughs> ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่สมบัติแรกของเรานะคะ สมบัติข้อที่หนึ่งนะคะ A union B เท่ากับ B union A และ A intersect B เท่ากับ B intersect A ค่ะ อ่ะ อันนี้ก็จะง่ายนิดหนึ่งอ่ะพี่ว่าน้องๆจำได้แน่ข้อหนึ่งส่วนข้อสองนะคะ A union B ทั้งหมด union C เท่ากับ A union B union C ค่ะ และ A intersect B ทั้งหมด intersect C เท่ากับ A intersect B intersect กับ C ค่ะ ส่วนข้อ สาม นะคะ A union B intersect C เท่ากับ A union B ทั้งหมด intersect กับ A union C ค่ะ <coughs> ค่ะ และก็ในส่วนของข้อ สาม อีกข้อหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น A intersect กับ B union C เท่ากับ A intersect B ทั้งหมด union กับ A intersect C นั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ หลายๆ คนอาจจะเริ่มคิดหนักแล้วว่า อุ๊ย พี่คะทำไมเอ่อสมบัติมันจำยากจังเลย หนูจำไม่ไหวแน่นอน แต่เดี๋ยวก่อนค่ะน้องๆ มันยังมีอีก สาม ข้อที่เหลือนะคะ เพราะฉะนั้นไปกันต่อค่ะ เรามาเริ่มกันข้อที่ สี่ นะคะ ข้อที่ สี่ ของเราเนี่ย เขาบอกว่า A union B ทั้งหมด complement เท่ากับ A complement intersect กับ B complement ค่ะ และ A intersect B ทั้งหมด complement เท่ากับ A complement union กับ B complement ค่ะ ต่อมานะคะ ข้อห้าเนี่ย ก็จะเป็น A ลบ B เท่ากับ A intersect กับ B complement และข้อหกนะคะ A complement เท่ากับเอกภพสัมพัทธ์ลบด้วย A ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ หกข้อที่พี่ได้นำมาในวันนี้ น้องๆอาจจะคิดว่ามันจำยาก มันไม่ไหวแน่นอนค่ะ แต่เชื่อพี่นะคะว่าถ้าน้องๆเนี่ยได้ มา จำมันหรือว่านำมันมาใช้แบบบ่อยๆนะคะ อย่างเช่นอาจจะใช้ในการทวนข้อสอบเตรียมสอบสำหรับน้องๆม .สี่ หรือว่า เอ่อเป็นพี่ๆม .ห้า ที่เริ่มอ่านหนังสือสอบ A-level หรือว่าม .หก อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะได้ใช้ประโยชน์มากเลยนะคะสำหรับการใช้สมบัติในการหา เพราะว่า เราไม่ต้องไปนั่งแทนค่าทีละตัว เราเจอโจทย์ปุ๊บใช้สมบัติแทนค่าได้เลย แล้วก็เราก็ได้รู้สมบัติไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเข้าสู่ เนื้อหาข้อสอบที่พี่ได้นำมาในวันนี้กันเลยนะคะ <coughs> โจทย์ของเรานะคะก็คือจากแผนภาพที่กำหนดให้ปึ้งก็จะเป็นแผนภาพเวก ต่อมานะคะก็จะเป็น ตัวอย่างข้อสอบของเรานะคะ จากแผนภาพที่กำหนดให้ก็จะปิ้งขึ้นมาเป็นแผนภาพเวนแบบนี้นะคะ <coughs> ข้อหนึ่งจงหา A intersect B ทั้งหมด union กับ A intersect C อ่ะ คุ้นไหม ทุกคนต้องคุ้นค่ะ พี่เชื่อว่าทุกคนต้องคุ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันที่ข้อหนึ่งก่อนเลย <coughs> พี่ให้เวลาน้องๆคิดนะคะ ให้เวลาน้องๆกลับไปย้อนคลิปดูว่า มัน โจทย์ข้อหนึ่งของเราเนี่ย มันจะตรงกับสมบัติข้อไหนที่เราได้นำมา ให้เวลาคิดสิบวิค่ะ โอเค ครบแล้ว สำหรับใครที่ยังหาไม่เจอนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ อืม สมบัติที่มันตรงกับโจทย์ข้อหนึ่งนะคะ เนี่ย พี่ พี่ขีดเส้นใต้ไว้ให้แล้วนะคะ ก็จะเป็นข้อสามนั่นเอง ซึ่งข้อสามของเรานะคะ มันก็จะตรงกับโจทย์พอดี เพราะฉะนั้นเราก็ใช้สมบัติได้เลยค่ะ พอเราแทนค่าลงไปแล้วนะคะ ก็จะเป็น A intersect กับ B ทั้งหมด union A intersect C เท่ากับ A intersect B union C นั่นเองค่ะ เมื่อเราแทนค่าลงไปทั้งหมด <coughs> ขออภัยค่ะ เมื่อเราแทนค่าลงไปทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ จะได้คำตอบออกมาเป็นเซตของสอง เจ็ด และแปด นั่นเองค่ะ อันนี้พี่จะไม่ได้สอนน้องๆแทนค่านะคะ เพราะพี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนของพี่เก่งเลิศและเก๋มากค่ะ ไม่ใช่นะคะ ก็พี่เชื่อว่าทุกคนนะคะ น่าจะมีพื้นฐานจากการที่เราแทนค่าของเซตมาแล้ว ใช่ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆม .สี่ ที่เพิ่งเริ่มเรียนมาก็ <coughs> ที่อาจจะเริ่มเรียนมาได้สักนิดหนึ่งแล้ว แล้วก็มาเจอคลิปพี่เนาะ หรือว่าจะเป็นพี่ม .หก นะคะ <coughs> พี่ม .หก น่าจะไม่ลืมนะคะ เพราะว่าต้องใช้ต้องอ่านสอบ A level เนาะ โอเค ข้อหนึ่งก็ตอบไปแล้วนะคะ ทีนี้ข้อสองของเรานะคะ โจทย์เขาบอกว่า B intersect กับ C complement <coughs> ขออภัยนะคะ อาจจะมีเสียงไอนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะคะ โอเค ไปกันเลยค่ะ B intersect กับ C complement เนี่ย ตรงกับสมบัติข้อไหนคะ ให้เวลาคิดติ๊กตอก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 อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก็ สมบัติที่ตรงกับข้อสองของเรานะคะ ก็จะเป็นข้อห้านั่นเองอ่ะ เห็นไหมพี่ขีดเส้นใต้มาให้แล้วนะคะ ก็คือ <coughs> A ลบ B เท่ากับ A intersect กับ B complement นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ เมื่อเรารู้สมบัติหรือว่าเราจำสมบัติได้แล้ว เราก็เอาไปแทนค่าได้เลยนะคะ ก็จะได้ว่า <coughs> B intersect กับ C complement เท่ากับ B ลบ C คำตอบของเรานะคะ ก็จะเป็นเซตของ สี่ ห้า และ เจ็ด นั่นเองค่ะ